เอยโยสวัสดีทุกคนนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเองนะครับ kikiX2 คนได้ไหมและในวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม FISCH กันอีกครั้งนึงนะ และในวันนี้ครับเกม FISCH ทำการอัปเดตไปที่เรียบร้อยนะ เป็นอัปเดตที่เกี่ยวกับโลกเทรดนั่นเองนะ ซึ่งในช่วง2-3ปีที่ผ่านมาถ้าเกิดใครสังเกตเนี่ยผมก็ไม่ได้ลงคลิปเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าติดทั้งธุระต่างๆนานาคือติดเยอะมากๆนะทั้งเดือนมกราเนี่ยนะก็คือมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะ ส่วนถ้าเกิดผมเริ่มไม่ว่าจริงเนี่ยน่าจะเป็นช่วงหลังเป็น กุมภาเลยนะตัวทั้งเดือนธันวาเนี่ยอาจจะมีคลิปน้อยหน่อยนะทุกคนนะ แต่ก็รอดูกันได้นะ คืออาจจะลงน้อยนิดนึงนะทุกคนพอดีว่างานมันหนักจริงๆนะครับ ก็โอเคครับมีประมาณเท่านี้ที่ผมจะชี้แจงนิดนึงนะครับน่าไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าในอัปเดตในครั้งนี้จะมีอะไรกันบ้าง ก็ก่อนที่จะไปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมก่อนเลยนะไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ let's go นี่ครับนะก็หลังอีเวนต์ปีใหม่ก็ออกไปที่เรียบร้อยนะก็ไม่น่ามีอะไรมากมายครับนะนี่ตรงนี้ครับผมก็เหมือนเขาจะเอากลับมาอีกครั้งนะก็จะเป็น อัปเดตใหญ่ทุกเหมือนถ้าเป็นถ้าเหมือนถ้าจะไม่ใครที่เล่นสมัยฟิตเนี่ยสมัยก่อนๆเนี่ยก็จะมีเป็นอันนี้นะครับก็จะมีครับก็จะมีของแจกนะคูณโชคคูณ luck อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ นี่ฮะอย่างเช่น24ชั่วโมงก่อนอัปเดตก็จะ luck คูณ3 12ชั่วโมงก่อนอัปเดตก็จะคูณ 3.6 luck อะไรอย่างนี้นะคูณไปเรื่อยครับคูณ4คูณ5คูณ6คูณ7คูณ8นะเหลือมาเนี่ย10นาทีสุดท้ายก็จะคูณ10นะเหลือ5สุดท้ายคูณ12แล้วก็นี่ครับนะส่วนอัปเดตนะครับถ้าเกิดใครอยู่ที่เราอัปเดตครับก็จะได้ของรางวัลนะเป็น Sunken Bobber นะนี่ก็จะเป็นBobber นะครับเป็นฟรีของ Sunken นั่นเองนะถ้าเกิดใครอยู่ในอัปเดตใหญ่นะนี่รอไปนะครับนะตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะเพราะว่าเดี๋ยวตั้ง6วันเลยนั่นเองนะก็ต้องรอวันเสาร์หน้านะครับทุกคนนะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มที่แรกครับก็คือเป็นสถานที่นั่นก็คือโลกเทรดเองนะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าโลกเทรดนั้นมันปรับเปลี่ยนขนาดไหนนะไปนี่ครับเราก็มาอยู่ในโลกเทรดเป็นที่เรียบร้อยนะ ซึ่งเขาก็rework ใหม่หมดเลยนะเห็นไหมถ้าเกิดใครยังจำได้ครับนะตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำตกนะ ก็นี่ครับก็ทำการ rework ออกไปหมดแล้วนะ ก็จะมีเป็นแบบโอ้โหอะไรเนี่ยนะเต็มหมดเลยนะครับนี่ก็มีคนตั้งร้านขายของนะ ก็จะมีนะครับเขาขายของนะ ซึ่งก็จะตั้งบูธมาก็จะมีเป็นพวกเรือพวกอะไรนี้เห็นไหมเอาเงินสกุลเงินเรื่องต่อไปตอนนี้สกุลเงินอ่ะจาก DS นะครับก็เปลี่ยนเป็น CS ไปเรียบร้อยนะ ก็คือเขาเปลี่ยนใหม่นั่นเองนะ เห็นไหมก็จะเป็นเงินธรรมดาซึ่งเราสามารถซื้อเลยนะเนี่ยบ้างราคา 10M ราคา 5M เนี่ย bobber นะแล้วก็จะมีครับพวก skin นี่เอามาขายกันอย่างเงี้ยนะ 10M ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงมากนะถ้าเกิดใครอยากได้ skin สวยๆมาเล่นเนี่ยก็ลองเดินหา trade ดูนะครับก็จะมีเห็นไหมพวกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยครับเอามาวางก็ตั้งขายกันนะ อย่างเช่นนี่ครับก็มี skin เรียวพันนะเมื่อกี้นี่ขายนะเมื่อกี้นะขาย10 ล้านนี่ขาย 90M นะก็ต้องดูราคาดีนะอาจจะแบบว่าเดิน trade ดูราคาดีหน่อยนะนี่ skin เคียวนะ ขายอยู่4 billion เลยนะถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยก็ต้องฟาร์มมาซื้อนะ 4,000 ล้านเลยนั่นเอง หรือไม่ก็จะเป็น skin นะครับกีตาร์ฟ้าเนี่ยครับราคาที่ 200M นะก็คือใครที่มีเงินเยอะเนี่ยมาซื้อได้เลยนะใครที่เป็นสายฟาร์มเงินเยอะๆเนี่ยมาซื้อได้นี่เจตสกีครับผมนะ snow jet ski เนี่ยขายที่ 200 อันนี้ก็ขายที่200นะหุ้ยอันนี้ขายถูกมากนะเรือเนี้ย200เองอะนะเป็นเรือพาสด้วยซึ่งหุ้ยเดี๋ยวผมค่อยมาซื้อดีกว่านะขอชั่งใจกันดีก่อนนะเห็นไหมก็จะเป็นพวกเรือธรรมดาวันนี้ขายอยู่500แอบแพงอยู่เนาะนี่ฮะก็จะมีเป็น skin อันนี้อุ้ย skin ไทเดนแดงครับขายอยู่แล้วก็มี skin นี่ครับEvil Clown ของเจ้าตัวเบ็ดอันเนี้ย Try Hard นะน่าจะใช่ปะน่าจะเป็น Try Hard นะครับเวลานี้แอบขายของถูกอยู่นะครับนะส่วนอันนี้ครับก็จะเป็นพวกของธรรมดาต่างๆนานานะอันนี้ไอ้ skin นี้ครับก็ตั้งขายอยู่นะแล้วก็มีซันเคนน่าจะเป็นอันนี้ป่ะน่าจะ skin เบ็ดซันเคนนั่นเองนะขาย300ล้านเองเห็นไหมคือต้องดูแต่ละร้านนะครับว่าขายถูกหรือขายแพงแต่ประเด็นคือมันสะดุดใจเรือจริงๆเลยนะแต่ก็ยังไม่เอาดีกว่านะเห็นไหมก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะส่วนใครที่มีค่าเงิน DS เนี่ยมีอยู่เยอะใช่ไหมถ้าเกิดว่าคนดูมีอยู่เยอะเนี่ยนะก็คือเอาเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนได้นะก็คือถ้าผมจำไม่ผิดนะ DS 1นะ1เหรียญ DS เนี่ยจะเป็นค่า CS เนี่ยต่อ100นะก็คืออัตราแลกเปลี่ยน1ต่อ100นั่นเองนะนี่ครับร้านนี้เขาก็ขายนะนี่เห็นปะ skin ก็ขายครับผมนะถ้าเกิดใครเราเงินเหลือหรืออะไรก็มาซื้อได้นะครับนะนี่มา skin กีตาร์ skin เนี่ย 600M เลยนะนะก็ถือว่าเป็นการกระจายไม่ให้เงินมันเฟ้ออะไรค่ะนะซึ่งผมก็เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเงินละกันนะตอนนี้ยังไม่ค่อยว่างฟาร์มเงินสักเท่าไหร่เลยนะไปครับโลก trade ก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะเพื่อนไปเดี๋ยวเรากลับที่โลกแรกของเราดีกว่านะอุ้ยนี่เรืออะไรเนี่ยเท่จังมาทุกคนเดี๋ยวเรากลับโลก trade กันดีกว่าครับผมโอเคตอนนี้ผมก็กลับมาที่โลกแรกนะเดี๋ยวผมมาทำการรีวิวอัปเดตต่ออย่าลืมนะครับลืมใส่โค้ดกันด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่โค้ดโชว์นะอันนี้เป็นโค้ดนะถ้าเกิดใครไม่ได้ใส่อย่าลืมใส่ด้วยนะครับนะนี่นะโค้ดนี้ครับผมนะถ้าเกิดใครไม่ได้ใส่อย่าลืมใส่ด้วยนะโค้ดนี้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับนะนี่ก็จะเป็นรหัสโค้ดนะครับซึ่งก็จะใส่ไปนะครับนี่แต่ไม่แน่ใจว่าหมดอายุนะแต่ผมเหมือนไม่แน่ใจนะว่าหมดอายุยังสำหรับโค้ดนี้เหมือนจะได้ของอะไรสักอย่างนึงนะถ้าเกิดหมดอายุแล้วก็ขออภัยด้วยกันนะถ้ามันหมดอายุนะเพราะว่าคลิปนี้อัดบ่ายโมงกว่านะตื่นสายเนี่ยครับทุกคนนะต่อมาที่อัปเดตเพิ่มเข้ามาครับก็จะอยู่ที่ตรง bestiary นั่นเองนะก็จะมีของเพิ่มเข้ามาอยู่นั่นเองนะครับซึ่งของที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นปลาระดับใหม่นะซึ่งต้องดูนะครับอนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปโซนข้างล่างนะโดยปลาที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็นระดับใหม่นะชื่อระดับน่าจะเป็นชื่อว่านี่ครับระดับ DYC เข็ดนะนี่ครับมีเพิ่มเข้ามาเนี่ยจำนวนประมาณแบบน่าจะ7ตัวได้มันนะประมาณ 7-8 ตัวนะครับที่เพิ่มเข้ามานะซึ่งแต่ละสถานที่เนี่ยครับเขาก็เนี่ยเห็นป่ะมีบอกหมดเลยนะว่าสามารถตกได้ที่ไหนนั่นเองนะก็จะมีสถานที่ตรงนี้ครับก็จะมีเป็นLost Bay มี Moose Wood นะก่อนที่เราอยู่นะตอนนี้ครับมี Moose Wood แล้วก็ Sunstone นี่ครับ Desolate Deep นะแล้วก็ Lost Jungle นะฮะนี่ Cast Away แล้วก็มีเป็นอันนี้ไม่บอกนะครับนะจะเป็นตัวรับ Secret ต่างๆนานาแล้วก็ตรงนี้ครับตกหาได้ที่ Ocean นั่นเองนะซึ่งถ้าเกิดใครตกได้เนี่ยมารีวิวกันด้วยนะว่าปลาเป็นไงนะซึ่งมันก็มีบอกเป็นลางๆนะเห็นไหมมันมีบอกเป็นลางๆด้วยปลาเนี่ยลักษณะเป็นยังไงอะไรต่างๆนานานะอันนี้ก็จะหน้าตาเป็นเหมือนมังกรอะไรสักอย่างนะนี่ตรง Moose Wood ก็จะเป็นปลาหน้าตาแบบน่าจะธรรมดานะไม่น่ามีอะไรส่วนพวกตัวธรรมดาเนี่ย epic เนี่ยก็ผมเก็บครบแล้วนะเป็นระดับใหม่ที่ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับนะนี่ถ้าเกิดใครตกก็เก็บสะสมไว้ได้นะอาจจะขายได้ราคาแพงนะแต่อาจจะหายากมากๆเลยก็ว่าได้นั่นเองต่อมาสิ่งที่อัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นเบ็ดลับนะครับเป็นเบ็ดที่ผมว่าไม่ได้ลับมากหรอกนะแต่ สถานที่ที่มันขายเนี่ยก็อยู่ที่ไกลพอสมควรอยู่นะนี่ครับซึ่งวิธีที่เราจะไปเนี่ยเราต้องมีเจ้าตัวนกหวีดนะTwisted นะครับ Traveler Spirit เนี่ยเห็นไหมพอกดปุ๊บเนี่ยฮะมันก็จะให้เรา warp ไปได้นะ ซึ่งพวกโซนต่างๆที่เราให้ warp ไปได้เนี่ยมันจะเป็นโซนที่ทำไม map ไม่โหลดวะเนี่ยฮะก็จะเป็นพวกเกาะภูเขาน้ำแข็งเกาะมารีนาพวกนี้นะซึ่งไอตัว Twisted นกหวีดเนี่ยมันจะขายที่ร้านค้าไอที่เป็นพ่อค้านะเห็นไหมนี่โหลดสักทีนี่เห็นไหมถ้าเกิดเราตกปลาครบนะต้องใช้ว่าตกปลาครบนี่นะณสถานที่นั้นเราถึงจะ warp ไปได้อย่างเช่น Claim Zone ผมตกครบแล้วเนี่ยตรงนี้ตกครบแล้วครบแล้วนะส่วนนี้ครับตรงนี้ยังตกไม่ครบนะเห็นว่ามันยังล็อกอยู่ไม่สามารถ warp ได้นะเพราะว่าที่หนึ่งมันจะเสียเงิน10,000นะถ้า warp ไปเนี่ยมันก็จะคุ้มนั่นเองนะส่วนข้างล่างครับคุณก็จะเป็นนี่เกาะ Treasure Island นั่นเองนะนี่ฮะก็จะขายสถานที่ตรงนี้เนี่ยแล้วก็กด warp ไปได้เลยนี่ฮะพอ warp มาสถานที่ที่อยู่นี้เลยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูจุดเบ็ดซื้อเบ็ดใหม่นั่นเองนะก็จะอยู่ตรงนี้นะอุ้ยกระตุกอะไรอ่ะโอ้ย เมื่อกี้มีค้างนิดนะฮะนี่ฮะจุดซื้อก็จะเป็นอยู่ถ้ำด้านล่างเนี่ยเราก็กดโดดลงมาเลยนะนี่ฮะเบ็ดนี้ราคาที่50,000นั่นเองนะแต่คร่าวๆก็จะมีวันนี้ครับนะด้วย speed 75โชค130 control 0.2 resilience 5แล้วเราถึง10,000นั่นเองนะซึ่งซื้อมาแล้วเบ็ดราคานี่เท่านี้นะก็เป็นเบ็ดนี่ครับเบ็ดสมบัตินะโดยที่ดีไซน์ก็ถือว่าเป็นเบ็ดที่สมบัติก็เกี่ยวอะไรก็ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับเบ็ดนี้นะนี่เดี๋ยวผมตกให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวผมเอาตกมาตกให้ดูแล้วกันนะสำหรับตัวเบ็ด treasure นะ ไหนเอ่ยนี่ครับผมนะเขาจะใช้เบ็ดขี้แล้วกันนะจะตกไวๆถ้าผมจะไม่ผิดนะเบ็ดเนี้ยมันจะตกมันจะไม่น่ามีสถานะในตัวนะแต่น่าจะมีโอกาสที่ได้พวก gemstone แล้วพวกนี้ว่าถ้าผมจะไม่ผิดนะสำหรับพวกตัวพวกเบ็ดเนี้ยคือตกไปปุ๊บก็จะมีโอกาสได้ gemstone หรืออะไรพวกนี้เดี๋ยวลองตกไปสัก 2-3 ทีนะเผื่อ gemstone มันจะโผล่มาให้เห็นอะไรอย่างนี้เห็นว่าเนี่ยหลอดมันจะคร่าวๆมานี้ครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากครับนะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับสำหรับตัวเบ็ดนี้ก็ซื้อมาเก็บสะสมไว้ก็ได้ครับนะเบ็ดนี้ก็ดีไซน์ที่ดีนะก็ถือว่าใช้ได้เลยระดับนั่นเองนะเดี๋ยวเรา warp กลับไปก่อนแรกกันดีกว่านะโอเคมาผมนะต่อมาเป็นสถานที่สุดท้ายนะซึ่งไอสถานที่นะครับมันจะเป็น สถานที่ที่เหมือนเกมเขา add on เข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะรอในอีเวนต์อัปเดตหน้าหรืออัปเดตวันเสาร์ที่ผ่านมานะซึ่งสถานที่เนี่ยครับมันก็อยู่ตรงนี้เองนะอยู่ที่ระหว่างเกาะ Snowcap กับอันเนี้ย Ancient Island ก็จะเป็นนี่ครับเครื่องหมายคำถามนะครับนะนี่ question mark นะ อยู่ที่3นะซึ่งเราก็ตรงไปได้เลยนะนี่ตรงไปยาวๆได้เลยนี่มาถึงแล้วนะก็จะเป็นนี่ครับ underwater open นะเหมือนจะเป็น อะไรสักอย่างนึงนะก็จะคือที่เอาเข้ามาเนี่ยครับอารมณ์มันจะคล้ายๆกับเจ้าตัวไอ้นี่นะถ้าเกิดใครยังทันนะจะเป็นช่วงแอตแลนติสนะที่เกมเขาเอาเข้ามาก่อนนะเหมือน spoil อะไรอย่างนี้นะส่วนพวกของข้างในอ่ะก็จะยังถูกปิดไม่ให้เข้าไปนั่นเองนะนี่ฮะก็ดูตรงนี้ครับก็จะมีเป็นพ่อหนุ่มนะนี่พ่อหนุ่ม Deep Diver นะซึ่งเราก็คุยกับเขาได้นะครับนะนี่เห็นไหมก็ถามไปเลยนะทำยังไงซึ่งมันก็ไปตอบนะครับเหมือนเขาแค่ UC เข้ามาเฉยๆนะนี่ตอนนี้ครับเดี๋ยวผมจะไปให้ดูนี่เห็นไหมข้างล่างครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะนี่ฮะก็จะเป็นเหมือนกับใช้คำว่าไงดีอ่ะเป็นเหมือนกับเห็นไหมนี่ครับมันก็สามารถดำไปได้นะเนี่ยมันก็จะมีเป็นอะไรพวกนี้อยู่นะเดี๋ยวผมลองดำมาดูนะก็จะมีเป็นพวกน่าจะมีเป็นพวกปลาหรือมีอะไรหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะเดี๋ยวผมลองดำไปดูทีนึงดำให้ดูแล้วกันนะเห็นไหมเหมือนจะยังลงไปได้ไม่สุดหรือเปล่านะเหมือนจะยังมีหินกันหรืออะไรอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะลอง พยายามว่ายไปดูแล้วกันนะผมพยายามซนอยู่นะโอเคครับเหมือนจะลงไปไม่ได้เลยนะเหมือนจะ ติดแงกอยู่ตรงนี้นะ ก็น่าจะเป็นสรุปคร่าวๆครับก็จะมีประมาณนี้นะ เหมือนต้องรอทำภารกิจสักอย่างเหมือนตอนเปิดแอตแลนติสป่ะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับนะตอนนี้เดี๋ยวผมว่ายขึ้นมาก่อนนะ ก็คือเป็นเหมือนถ้ำ Desolate Deep เลยกับถ้ำไอ้นี่ครับผมแอตแลนติสเนี่ยที่เราต้องทำ quest หรือก็ทำอะไรเนี่ยถึงจะลงไปข้างล่างได้นะเห็นไหมก็ถ้าเกิดให้เดาเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นโลกใต้น้ำเหมือนแอตแลนติสหรือเปล่าแล้วอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะโลกใต้น้ำเพราะว่าเกมเขาเอามาทั้งแอตแลนติสทั้งมารีนานะก็ต้องรอดูอีกทีนึงครับว่าอัปเดตนี้มันจะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับอะไรนั่นเองนะก็โอเคครับทุกคนนะในอัปเดตในครั้งนี้ก็จะมีประมาณนี้นะเป็นอัปเดต เล็กๆนะครับไม่ได้อัปเดตที่ใหญ่มาก แต่เป็นอัปเดตที่เกี่ยวกับเจ้าตัวโซน Trade Plaza เนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวนะก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าส่วนในวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันนะครับนะเจอกันทุกคน see you again นะในอัปเดตก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการสรุปอัปเดตนะไปมาทุกคนเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายครับผม see you again ครับผมบ๊ายบาย